สวัสดีครับ ผมบูมจาก Support นะครับ โอเค คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการเซตของตัว
นี่คือ
อ่า Motion Sensor พี เอส ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ โอเค
ไอเตอร์ไปไหนอะ
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมาที่อุปกรณ์นะครับ
ฮะ
อุปกรณ์หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ
ไออะ
ตัวตูดของมันจะต่อเป็น เอ่อ กาวสองหน้านะครับ ติดกับกำแพงเพื่อส่องดูสิ่งเคลื่อนไหวได้นะครับ
จะทำเก็บรูทโยนนะ
อ่ะ ตัวมันต้องมีฐานกระดุมนะครับ เป็นตัวจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์นะครับ จะเป็นเบอร์ ซี อาร์ สองสี่ห้าศูนย์ นะครับ สามโวลต์ โอเค
ปั๊ม
เริ่มต้นจากที่เราจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ motion นะครับ
ปั๊มชอบแกล้ง
เราต้องมีตัว gateway มันก่อน
เวลาเข้าห้องน้ำ
ตัวอุปกรณ์ motion เนี่ยจะเชื่อมต่อ gateway โดยผ่านคลื่น Zigbee นะครับ โอเค เดี๋ยวนี้จะมาลองเพิ่มอุปกรณ์ตัวนี้อยู่ ไอตัวนี้ผมมีแล้วอีกตัวนึงนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มไปตัวนี้เข้าไปอีก
ชอบแกล้งชอบปั่น
อ่ะ หลังจากเข้า gateway ไปเลือกคลื่น Zigbee ครับ แล้วกด Add Device อ่ะ ส่วนตัวอุปกรณ์กดปุ่มตรงนี้ค้างครับ รอจนกว่าไฟสีแดงจะกระพริบ อ่ะ โอเค รอสักครู่ครับ เดี๋ยวมันจะเด้งมาหน้าจอ โอเค เด้งขึ้นมาปุ๊บ กด Add ได้เลย อ่า จะเป็น Motion ตัวที่ชื่อ ชื่อตัวที่สามนะครับ อ่ะ หน้าอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับ บอก status ด้านบนนะครับ อันนี้คือเจอนะครับ ถ้าไม่เจอมันจะขึ้นมา no one นะครับ โอเค Record นะครับ Record Record ว่าดูช่วงเวลาไหนมีคนเดินผ่าน Smart คือการสร้าง scene นะครับ เดี๋ยวจะไปสร้างอีกทีหนึ่ง คำว่า Set ก็คือการตั้งค่านะครับ อ่ะ จะมีเปิด จะมีบอกสถานะแบตเตอรี่ แล้วก็เปิดแจ้งเตือนระหว่าง Low Battery กับ Motion Alarm อ่า แนะนำทุกตัวนะครับ ให้เข้ามา แล้วก็ให้ติ๊กคำว่า Motion Alarm ปิดไป เพราะตัวนี้เวลา add มาจะไม่ auto ให้นะครับ เขาจะไม่แจ้งเตือน เราต้องเป็นคนตั้ง manual เอาเอง อ่ะ เดี๋ยวจะไปทดลองการตั้งดูนะครับ โอเค อันนี้คือผมตั้งไว้แล้วของตัวหนึ่ง วิธีการตั้งนะครับ กดรูปบวก Create Scene ด้านบนครับ ไปที่ When Device Status กด Select Signal ครับ อ่ะ Select Single ขอโทษด้วยครับ อ่ะ ทีนี้เลือกตัวที่เรายังไม่ได้ add ไป อ่ะ เซนเซอร์ตัวที่สาม เลือก พี อาร์ State อ่ะ ทีนี้มันจะมีคำสั่งอยู่ สี่ คำสั่ง คำสั่งแรก Motion Detect ก็คือเจอก็แจ้งเตือน คำสั่งที่สองคือ no one คือไม่มีไม่มีสถานะไม่เจออะไรเลย ก็จะแจ้งเตือน ส่วนด้านล่าง ติ๊กเมื่อมีคนเคลื่อนไหวหน้าอุปกรณ์ในช่วงเวลากี่นาทีกี่วิตามที่เราตั้งตรงนี้มันก็จะ detect ให้ ส่วนด้านล่างไม่มีคนที่อยู่ในหน้าปัดเซ็นเซอร์ ไม่มีสิ่งเคลื่อนไหวด้านหน้า ตั้งเป็นนาทีหรือเป็นวิ ก็แล้วแต่ว่ากี่วิหลังจากนั้นปุ๊บมันจะแจ้งเตือนให้นะครับผมเลือกเป็น motion detector กดยืนยันคำสั่งต่อมาอยากให้มันกระทำอะไร กดรูปบวกครับ ทีนี้ผมอยากให้มันส่งข้อความ เพราะว่ามันต้องสร้างเมนูแบบนี้ครับ ไม่งั้นตัวอุปกรณ์จะไม่ส่งข้อความให้ ก็คือมันจะไม่ได้มันจะไม่ได้ทำงานในรูปแบบของมันอ่ะทีนี้กดส่งข้อความกดถัดไปด้านบนครับ แล้วแค่นี้เอง แต่ว่าตัวหนึ่งต้องสร้างประมาณสองคำสั่ง หรือสร้างคำสั่งเดียวก็ได้คือคำสั่งแจ้งเตือน แต่ผมจะสร้างสองคำสั่งอ่ะอันนี้คือเมื่อเจอสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งเคลื่อนไหวให้แจ้งเตือนนะครับ กดบันทึก อันนี้ก็ตั้งชื่อ ผมจะตั้งเป็นเอ่อ detect ก็ได้อ่ะ detect สามอ่ะเด้งขึ้นมาแล้วนะครับอ่ะทีนี้ผมจะตั้งให้มันอีกอีกอันนึงคือเป็น no detect ซึ่งหมายความว่าเอ่อตั้งอีกแบบหนึ่งคือเมื่อไม่มีสิ่งเอ่อเมื่อไม่มีสิ่งมีชีวิตหรืออ่ามีสิ่งเคลื่อนไหวที่หน้าอุปกรณ์ให้มันแจ้ง ก็ตั้งเป็นลักษณะเหมือนเดิมครับ Single device ตั้งเป็นลักษณะเหมือนเดิมนะครับ ก็กดเซนเซอร์ตัวที่สามเหมือนเดิมอ่ะกดเลือกคำสั่ง ทีนี้ผมจะเลือกเป็น no one นะครับอ่าเพื่อไม่มีสิ่งกีดขวาง ก็คือไม่มีอะไรตรงหน้าเซนเซอร์ให้มันแจ้งนะครับอ่าส่วนกระทำก็เป็นเหมือนเดิมครับ เซตเป็นส่งข้อความอ่ากดบันทึก กด no detect สาม เพื่อให้รู้ว่ามันคู่กับตัวเมื่อกี้
ไปแล้ว ส่งลูกค้าแล้ว
อ่าอ่าเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาทดลองนะครับปึ๊บมีแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วนะครับอุปกรณ์จะอยู่ตรงนี้นะครับ แจ้งเตือนขึ้นมาแล้ว ทีนี้ไปดู log นะครับ Record เก้าโมงเจ็ดนาที เก้าโมงเจ็ดนาทีนะครับ โอเค แล้วส่วนการ detect ของมันเนี่ยจะอยู่ประมาณหนึ่งนาทีครับ หลังจากหนึ่งนาทีไม่มีอะไรที่อยู่หน้าเซ็นเซอร์เขาจะตัดมาเป็น status no detect อ่าซึ่งก็จะแจ้งเหมือนกัน ถ้าหากเราสร้างคำสั่งเกี่ยวกับ no one เพื่อแจ้งเพื่อส่งข้อความตรงนี้นะครับอ่าโอเค ก็จบคลิปนะครับสำหรับตัว พี เอส ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สวัสดีครับ